เมื่อโลกมันโหดร้ายอาณาจักรมีภัยคุกคามพวกเราก็ต้องฝึกเข้าไป ฝึกเข้าไป เราสองพี่น้องฝาแฝดทหารกล้าของอาณาจักร Rambo Land จากที่ทุ่มเทฝึกฝนมาเนิ่นนานในที่สุด ก็ได้เวลา พักกินข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับ เอาละ ถึงแม้จะมีคนไปพักกินข้าว แต่เราก็ยังต้องฝึกต่อไป เพื่อรอเวลา กินข้าวอ๋อไม่ใช่นึกว่าจะไปกินข้าวปะโถ่เอ้ย มาย้ายหุ่นทำไมตัวนั้นมันฟันแล้วมันพังไปแล้วเลย เราเป็นผู้ชายอกสามศอก สมัครเข้ามาเป็นทหาร จริงๆโดนบังคับมาแต่ช่างมันเถอะในเมื่อเป็นทหารแล้วเราก็ต้องตั้งใจฝึกเพื่อที่ว่า ในเวลานั้น เราก็จะย้ายหุ่นไม่ใช่ เพื่อที่ว่าเวลารบ เราจะได้ออกไปรบเพื่ออาณาจักร และแล้วก็ถึงเวลาที่เหล่าทหาร จะต้องออกไปทำภารกิจสละชีพ เพื่อชาติเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ Rambo Land แดนปวดหัวนะครับ ปวดหัวจริงๆทุกคนตอนนี้มีคนอยู่221คนนะครับผมเล่นหลังไมค์ไป เยอะมากเลยนะครับรอบนี้นะครับที่ต้องเล่นหลังไมค์เยอะก็เพราะว่าถ้าผมไม่เล่นหลังไมค์เนี่ยนะฮะ น่าจะประมาณ30 EP ก็ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไปไม่ถึงแร่ไอรอนสักทีทำไมกันนะ ให้ตายเถอะ เอาล่ะเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะว่าผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็ขยายกิจการนะครับมาทางนี้นิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มวัวนะครับฟาร์มวัวฟาร์มแกะแล้วก็ผมลองแบบว่าล้อมคอกแล้วนะครับผมล้อมคอกไปแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังต้องเปิดช่องให้คนเดินเข้าอยู่ดีนะครับ แล้วพอเปิดช่องให้คนเดินเข้าเนี่ย วัวมันก็เดินออกไปด้วย <laughs> วัวมันก็เดินออกไปด้วยครับทั้งวัวทั้งแกะเลยนะครับสรุปมันก็เดินออกไปเที่ยวข้างนอกอยู่ดีปะโถ อะไรกันครับเนี่ยผมก็เลยว่าเปิดโล่งด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นการทำสวนแบบเปิดโล่งนะครับ ทำสวนเปิดโล่งน้องวัวก็จะได้รู้สึกว่าไม่ได้โดนขังนะเขาจะได้ผลิตน้ำนมที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพออกมาให้เราใช้นะครับผม แล้วก็ผมมาทำตรงนี้เนี่ยน้องวัวก็เรียกได้ว่ามีข้าวกินเขียวขจีนะฮะมีข้าวกินเขียวขจีอะไรวะมีหญ้ากิน ข้าวมันอยู่ตรงนู้นปะโทแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับวัว คอกแรกที่เราเลี้ยงริมทะเลนะอันนั้นเนี่ย เป็นวัวคนละสายพันธุ์กันครับวัวนั้นเนี่ยไม่กินหญ้าแต่ว่ากินดิน กินทรายแล้วก็กินน้ำทะเลนะครับนมที่ผลิตมาเนี่ยมันก็จะได้รสชาติแห่งความเค็มนะครับมันก็จะเป็นชีสรุ่นพิเศษนะครับชีสที่แบบว่าเค็มกว่าปกตินะฮะส่วนนี้เนี่ยก็เป็นชีสหวานชีสหวาน1ชีสเค็ม1อะไรวะเนี่ยต่อไปนะครับก็น้องแกะของเราน้องแกะตรงนี้ก็ผมไม่ได้ spawn มาเยอะแล้วนะ เพราะว่า spawn มาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเขาก็ตัดไม่ทันแล้วนะเนี่ยดูดิขนยังฟูฟุ้งฟูฟุ้ง นุ่มฟู ขนยังนุ่มฟูทุกตัวเลยนะครับเฮ้ย อยู่นะ อ๋อ คือว่าคนยังไม่พอครับตอนแรกนะฮะก็เลยยังไม่ได้ใส่นะแล้วก็อันนี้ก็ทำมาแค่อย่างละโรงเท่านั้น ว่าเพิ่งเริ่มขยายมาก็เพิ่งเริ่มโปรโมทคนตรงนี้เป็น commoner เขาก็จะเริ่มมีความต้องการที่แบบว่าซื้อเสื้ออะไรแบบนี้นะครับก็เลย เอามาผลิตใช้ก่อนนะอย่างละโรงนะตอนนี้ก็มีนี่ครับ commoner 1เฮ้ย2หลังแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โห อย่างเร็ว2หลังนะครับขายเสื้อด้วยอ้าวไม่มีคน เห็นไหมเพิ่งสร้างจริงๆนะครับสดๆร้อนๆไม่นานไม่นาน ยังไม่ได้ใส่คนเลยแล้วก็ มีแคมป์ไม้เพิ่มขึ้นมา มี granary เพิ่มมานู่นนี่นั่นมีหอคอยมาอีกแล้วนะ Lord Miner มีหมู่บ้านขึ้นมา2หลังมีโบสถ์แห่งใหม่แห่งเดิมแห่งเก่าโบสถ์ quest แล้วก็โอ้โหอันนี้นะครับผม Builder Shop ของเราเรียกได้ว่า มีการต่อเติมเพิ่มครับทุกคน นะครับอันนี้มันคือเหมือนกับแบบว่าเป็นการวิจัยการประติมากรรมนะครับการสร้างรูปปั้นประติมากรรมนะครับโดยใช้แร่ marble ที่เราขุด ได้มาอย่างเนิ่นนาน มีอยู่400กว่าก้อนนะครับ โอ้โหคนนี้กำลังดูแบบแบนเอ้า เฮ้ยอันนี้น่าจะเรียกได้ว่าน้องวัวก็น่าจะแบบอยากเข้ามาทำงานนะครับ มาดูเอ๊ะมันเป็นไงนะเราจะเป็น builder ได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เล่นมาถึงตรงนี้เนี่ย belief ของผมก็ยังไม่สำรวจที่ใหม่เพิ่มอยู่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรครับช่างมันนะปล่อยมันไปครับปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เอ้าบวก0วิลเลจเฉยอ๋อไม่มีที่อยู่ลืมดูไม่เป็นไรช่วงนี้ปล่อยไปก่อนครับค่อยๆขยายไปแล้วก็อันนี้นะครับมันจะทำให้เราสร้างรูปปั้นได้นะครับก็เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยสร้างนะครับผมมีแผนอยู่ในใจอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เอาไว้ก่อน นะตอนนี้สิ่งสำคัญของเราคือ ต้องพาทุกคนไปหา iron ore ให้ได้นะครับผมเชื่อว่า <laughs> มีเพื่อนหลายคนนะที่แบบรอเมื่อไหร่มันจะไปขุดให้ตูดูสักทีปะไอ้หน้าผานั้น ตูรอมาหลาย EP แล้วอะไรแบบนี้นะครับ รอกันนิดนึงนะครับผมก็อยากจะไปนะครับแต่ว่ามันเร็วไม่ได้มันต้องค่อยๆไปนะครับ แล้วก็นี่ผมสร้างน้ำพุเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชน ชาวประชาชนที่แบบว่าเจริญแล้ว ชาวประชาชนชั้นสูงมี citizen อยู่ 25 คนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวนี้แหละนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงแรม 5 ดาวเรานะครับ เขาจะได้มาใช้บริการ แล้วก็มีทำสวนนิดหน่อยนะครับ เขาจะได้แบบ เป็นระดับ high อะไรแบบนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครโปรโมทคนไปแล้วแบบเขาไม่ยอมอัปเกรดบ้านก็นะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ ว่ามันเป็นค่า high หรือเปล่านะ ถ้ามันต่ำไปเงี้ยก็แบบ นี่นะครับ แนะนำว่าให้ยัดดอกไม้เข้าไปแบบนี้นะ <laughs> มันก็จะเขียวขจีแล้วมันก็จะแบบว่าคนรู้สึกอยากอยู่จังเลยตายแถวนี้มีดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับฉันจะได้มาวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์นะ เสร็จแล้วก็จะแบบรีบมาอยู่ เอ้าคนหายไปคนนึงเหรอแล้วก็ผมเจอ bug ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่า คนมันเริ่มเยอะแล้วมันก็เริ่มนะ อย่างบางคนเนี่ยผมโปรโมทเป็น commander เอ้ยผมโปรโมทเป็น commoner นะครับ โปรโมทจาก serf ไปเป็น commoner เสร็จปุ๊บเหมือนเขาไม่ยอม เลื่อนขั้นให้ครับ ยังเป็น serf อยู่แต่ว่าก็ไม่ยอมไปอยู่บ้าน serf แล้วก็ไปอยู่บ้าน commoner ก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นไม่มีบ้านแล้วก็แบบติดลงติดลบคนหาย มาโปรโมทรอบใหม่หาชื่อก็ไม่มีรายชื่อ นะครับเพราะว่าโปรโมทไปแล้วอะไรแบบเนี้ยคือแบบก็มีอยู่คนสองคนนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนเริ่มเยอะมันก็อาจจะเริ่มรวนนะครับเริ่ม <laughs> นะก็แนะนำให้ save บ่อยๆนะครับก่อนจะโปรโมทเนี่ย สำคัญนะผมว่า bug ช่วงโปรโมทเนี่ยน่าเยอะน่าดูเยอะแน่นอนนะเพราะว่าขนาดผมโปรโมทแบบเน้นนะ ยังเจอ bug เลยนะครับแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมสเต็กผมลดเหลือน้อยจังเลยอ่ะ11 อันเองเหรอตอนแรกยังมีอยู่ตั้งเกือบ50สงสัย citizen เริ่มเยอะ <laughs> เอาว่ะ citizen เริ่มเยอะทำไมทำมาอันนี้มาน้อยจังครับหมูป่าก็มีตั้ง200แล้วนะแล้วก็ชีสมีตั้ง800เนี่ยไอหมูป่าเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับไอหมู่บ้านประมงเลยครับคืออันเดียวไม่พอนะครับอันเดียวไม่พอจริงผมสร้างมาประมาณ 4-5 อันครับอยู่ติดกันเลยนะครับนี่เป็นหมู่บ้านนักล่าหมูป่านะครับ อยู่กัน4หลังตอนนี้แล้วก็ช่วยกันล่าเดี๋ยวดูสิ เขาเข้าไป หา ไอ้นี่เหมือนเดิมหรือเปล่าไปหาหมูป่าในซอกหลืบ โอ้เธอเดินไปพักแน่เลยครับเดินกลับบ้าน ตายเถอะไปดูซิคนนี้ล่ะอยู่ไหนเอ่ยอ้าว เซ็งจริง เวลาอยากจะดูทำงานเนี่ยไม่เคยทำเลยพักผ่อนอย่างเดียวอุ้ย มาสร้างเลยเหรอครับบ้านใครอ่ะบ้านใครครับเนี่ยโอ้ my god หลังนี้ก็มีทำไมไม่มาอัปเกรดหลังนี้ ไม่เป็นไรครับ ก็สร้างไว้รอคนก็ได้ นะเดี๋ยวก็มีคนมาถึงแม้ตอนนี้จะยังโลอยู่ก็ปล่อยไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ผมมาดู ตรงนี้สเต็กเนี่ยมันจะลดเองนะครับตามที่แบบว่าเนี่ยตามจำนวนคนที่มาพักนะเหมือนกับพอมีคนเข้ามาพักปุ๊บมันก็ลดลงไปนะครับไม่มีให้ตั้งขายนะมันตั้งได้แค่เบียร์กับไวน์นะครับ เนี่ยผมทำ cooking ผมทำครัวทำ ส่วน tavern ส่วนใหม่มานะครับส่วนที่เป็น core หลัก นะตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะต้องสร้างไอ้ส่วน core หลักมาหรือเปล่านะถึงจะแบบมีให้ตั้งขายนี้ก็ ไม่ใช่นะครับมันก็เหมือนเดิมนะมันมีให้ตั้งขายแค่2อันนะครับคือจะเป็น service counter หรือว่าจะเป็น เหมือนกับที่พักอะที่พักก็จะเป็นแบบpublic นะครับ public แล้วอันนี้มันก็จะมาเพิ่มจำนวนคนที่เข้ามาพักตรงนี้นะครับแบบนี้ตอนนี้12นะครับก็เดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มไปตรงอื่นก็ได้นะแม่ครัวผมเลเวล4เขาทำงานแบบเขาอยู่ข้างในเราไม่สามารถสอดส่องให้เขาดูได้เลยครับหรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าผมเอานี้มาติดเหรอ เขาอาจจะทำงานฝั่งนี้ก็ได้นะ แสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นด้านหลังครัวแล้วก็ พอผมสร้างอันนี้มาติดครัวปุ๊บก็เลย ไม่เห็นแม่ครัว ใช่ปะวะเป็นไปได้ปะงั้นเดี๋ยวไว้รอ tavern ที่ใหม่นะครับเดี๋ยวผมมีแผนจะสร้าง tavern เพิ่ม แถวแถวนู้นนะครับก็แต่ว่ารอ Citizen ก่อนไง เพราะว่าถ้า Citizen ไม่มีสร้างมามันก็จะแบบว่าเป็นภาระนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเงิน เก็บได้ 6,000 แล้วนะโอ้โหดูบวกดิ700 <laughs> ยังรวยใช้เงินยังไงให้หมดครับตอนนี้เอาอีกแล้วขิงอีกแล้วเดี๋ยวติดลบ <laughs> เดี๋ยวติดลบอีกเดี๋ยวก่อนขอโทษก็ตรงนี้เป็น commoner ล้วนเลยครับตรงนี้ หมู่บ้านนี่แบบว่าสดไฟ ปลดไฟนะครับแถวนี้ผมขยายฟาร์มแกะมาตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมโปรโมท commoner อย่างเมามันอย่างมันมือเนี่ยนะครับโปรโมทเซิร์ฟเป็น commoner อย่างมันมือเนี่ย โอ้โหเสื้อหายหวบเลยครับ <laughs> เสื้อติดลบที่ผมบอกนะครับ ความสุขนี่ลดลงไปเหลือ50กว่าเลยนะครับ เลยต้องรีบสร้างมาอย่างไว นะ ก็ตรงนี้แหละที่ผมล้อมคอกไว้นะครับตอนแรกผมล้อมไว้งี้เลย นะครับเสร็จปุ๊บผมก็เหลือประตูไว้บานหนึ่งนะซึ่งประตูมันไม่มีคำสั่งเปิดปิดด้วยนะครับพอผมเหลือประตูไว้แกะมันก็เดินออกทางประตูนั่นแหละ <laughs> เดินเพ่นพ่านมาหมดเลยกลายเป็นว่าพอไม่มีคอกปุ๊บมันอยู่กันสงบเสงี่ยมมากกว่าอีกครับ งงเหมือนกันอะไรกันครับเนี่ยโอเคเรามีเสื้อพอใช้แล้วก็โอเคอยู่นะครับหลังจากที่อาณาจักรแลมโบ้ได้ทำการฝึก ชายฉกรรจ์ ขึ้นมาเป็นทหารปกป้องอาณาจักรพวกเขาได้รับการร้องขอ จากอาณาจักรข้างเคียงให้ส่งทหารเข้าไปช่วยรบในสงครามเขาก็ได้ทำการส่งทหารหาญของตัวเอง เพื่อไปช่วยทำการรบและแล้ว <laughs> ผมแนบได้ทำการส่งทหารไปรบด้วยกันก่อนหน้านี้ถึง2ครั้ง2ครา ผมเนี่ยส่งทหารไป3คนมีอาวุธครบมือศึกแรกพวกเขาพ่ายแพ้กลับมา และก็เสียชีวิตไปทั้ง3นาย กรุณาไว้อาลัยให้กับ ไดเชียน ฮักกิน แล้วก็ โอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ยลีโอซิลโดอะไรโอ้ช่างแม่งแล้วกัน ช่างมัน ลีโอ ไว้อะไรให้กับลีโอด้วยนะครับผม5 4 3 2 1หลังจากนั้นไม่นานผ่านไปอีกแค่เพียงอาทิตย์เดียว สงครามก็ยังไม่จบสิ้น ผมก็ได้ส่งทหารเข้าไปช่วยรบอีก ในครั้งนี้พวกเขาได้รับชัยชนะกลับมา แต่ถ้าว่า ไว้อะไรให้กับ อาเซลิน เมดิไล แม็กดิไล แล้วก็โกซาว โกเขาโกซาวโกอะไรวะเนี่ยนั่นแหละครับไว้อะไรเขาด้วยนะครับผม6ทหารหาร ของเรา ในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้ทำให้ผู้นำ แลมโบ้ของเรานะครับได้ตระหนักว่า ทหาร อาจจะยังไม่พร้อมรบด้วยจำนวนที่น้อยพวกเขาได้ทำการอัดฉีดงบเพิ่มเข้าไป สร้างโรงทหารเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งหลัง สร้างค่ายพักแรม อันนี้ค่ายพักแรมเนี่ยค่าย <laughs> เป็นว่า ค่ายนะกันนะค่ายเล็กๆ small camp นะครับชื่อของมันซึ่งเราจะต้องสร้างเจ้าสิ่งนี้มาด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมสร้างนี้ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ผมแบบว่าเพิ่มจำนวนทหารได้นะครับ นะ ตอนแรกเนี่ยผมเพิ่มทหารไม่ได้ครับใส่ได้แค่3แล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอผมสร้างอันนี้มาเนี่ยตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็น9แล้วครับ ใส่ได้สูงสุด12 12นี่หมายถึงว่าถ้าใส่12คนเนี่ยเขาจะมีตอนนี้มีที่พักสำหรับทหารอยู่12ที่นะครับ เขาจะพักในเนี้ยเป็นบ้านเขาเลยนะครับเขาจะไม่ต้องไปหาบ้านข้างนอกนะครับ ก็ใส่ได้12คนแต่ว่าผมจะไม่ใส่แล้วครับนี่คือ9ทหารหารของเรานะครับ9ทหารเสือ ทหารเสือ9นายของเราเขาคือ9ปอกดาบดำ ผู้ พิทักษ์ โอเลี้ยง <laughs> ผู้พิทักษ์โอเลี้ยงแห่ง แลมโบโนะนะครับ แห่งแลมโนะ โอ้โห วันปีดก็มาแล้วก็ตอนนี้ปลาผมขาดแคลนมากนะเพราะว่าเนี่ยลดรัวๆนะถึงแม้ว่าผมจะสร้างเพิ่มมา ก็ยังไม่พอนะครับผมก็จะ สร้างเพิ่มไปอีกนะครับอาจจะต้อง เริ่มให้คนกินอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าแล้วก็ขนมปังก็มีน้อยด้วยนะครับตอนนี้อาหารลดลงทุกอย่างครับอาจจะเป็นว่าผมโปรโมท commoner ขึ้นมาเยอะนะครับ อาหารก็เลยเริ่มไม่พอนะ คนก็เยอะด้วยนะครับก็บิวเพิ่มไปครับขนมปังทำเพิ่มตรงนี้ก็ดีนะสักอย่างละที่นะครับเพราะว่าข้าวตรงนี้มันมีเยอะครับอ้าวทำไมเหลือศูนย์วะเฮ้ย ทำเบียร์หมดเหรอทำทันเหรอถามจริงอุ้ยไม่มีเบียร์เลยเอ้ยไม่มีข้าวเลยครับโอ้โห เป็นไปได้อาจจะขนไปทำขนมปังกันหมดเลยโอ้ถ้าอย่างนี้ผมต้อง ขยายพื้นที่ผมต้องทำข้าวเพิ่มแหละครับโอ้โหไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ยอาหารลดลงทุกอย่างนะครับตอนนี้นี่มันเหตุการณ์วิกฤตชัดๆทุ่งข้าวสาลีเพิ่มมาตรงนี้แล้วกันขอทุ่งข้าวสาลีหน่อยครับ เดี๋ยวผมลองล้อมไว้แบบนี้ดูนะครับเขาน่าจะเดินตัดไม่ได้นะแล้วก็ต่อกันเลยดีไหม ต่อกันเลยกำแพงอันนี้นี่โคตรดีเลยครับ เพราะว่าฟรีครับ <laughs> ไม่ต้องใช้หินนะผมก็ไม่รู้ว่ามันหักทีหลังหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าหักนะโอเคต้องเหลือที่ให้เขาเดินเข้าด้วยนะครับประมาณนี้ สวยงาม อุ้ย อันนี้มันผีเสื้อตรงนี้ไม่สวยเลย <laughs> ทำไมเป็นเงี้ยผมปรับไงได้วะเนี่ย นี่ไง โอเค ก็ได้อยู่นะโอเคครับประมาณนี้แหละ สวยงามอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราสร้าง อันนี้มาเพิ่มตรง ผมลองวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าเขาจะมาสร้างยังไงนะบิวไปครับเดี๋ยวดูทหารเรานิดนึงนะครับก็หลังจากที่ผมเนี่ยส่งทหารไปรบแพ้มา2ครั้งนะครับครั้งที่3นะครับอันนี้ที่เห็นเฟลเนี่ยอันนี้คือผมกดรับผิดแล้วผมไม่ได้ส่งนะครับที่บอกว่า EP ที่แล้วผมบอกว่าผมเผลอกดรับไปนะครับอันนี้คือครั้งแรกเลยคือไม่ได้ส่งทหารไป นะครับแล้วก็อันนี้ นะครับหลังจาก3เดือนต่อมานะผมได้ซุ่มฝึกทหารเพิ่มรอบนี้เนี่ยผมส่งทหารไป5นาย นะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาโดยที่ไม่มีใครตายสุดยอดไปเลยครับแต่ว่ามีทหารบาดเจ็บอยู่3คนมั้งครับตอนนี้หายหมดแล้วเหลือคนหนึ่งยังไม่หายนะครับก็ผมมีดาบเพิ่มแล้วผมซื้อมาทำไม่ได้ก็ซื้อครับ เหมือนเรือดำน้ำอ่ะเอาล่ะ เราก็มีดาบของเราไปที่เรียบร้อยชาวบ้านไม่มาเพิ่มไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีบ้านอยู่นะครับเนื่องจากว่าคนเก่าที่เข้ามาผมยังไม่ได้จัดการกระจายงานให้เขาเพราะว่ามันยังไม่มีงานนั่นเองปัดทุโอเคเดี๋ยวรีบทำ ข้าวเพิ่มครับขนมปังเหลือน้อยปลาเหลือน้อยโอ้โหน้อยทุกอย่างเลยตอนนี้โอเคถ้างั้นได้เวลาสร้างอันนี้ครับของใหม่ใช้ไรกว่าเดิม Masonry อันนี้ผมจะสร้างไว้แถวแถวไหนดี เอาแถวนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าที่มันว่างเยอะดีนะครับ ไกลอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรส่งทหารไปแล้วกันนะครับ1วันเอง เกือบหมดเวลาละทหารเราน่าจะพร้อมอยู่ มีบาดเจ็บคนหนึ่งนะ คนนี้ผมไม่เอาไปแล้วกัน ผมเอาแต่คนที่แบบว่า fully นี่ไง5นายเก่า5นายแรกที่ผมส่งไป strength 4ครับ อ๋อ นี่ไงเหมือนกับมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ มากกว่าคนอื่นนะ strength เขาเยอะกว่าคนอื่นนะ มันก็จัดไป นี่ไงความสำเร็จเป็น extreme นะครับ ยัง เราส่งแต่คนที่ fully ไปเท่านั้น 5 คนไหม1 2 3 4 5 คน จัดไปครับ เอ้ย ส่งไป8เลยแล้วกันนะ จะได้รีบๆเป็นทหารด้วย เหลือคนนี้ไว้พักฟื้นคนเดียวพอ เฝ้าค่าย ไว้ยืนเฝ้าเวรยามหน้าประตู ส่งไปเลยครับ8นาย ไม่ชนะวันนี้จะชนะวันไหน สุดยอด บทใหม่ของเรา ทางนี้แล้วกัน จะได้ไปใกล้ทางนู้นมากขึ้น <laughs> ใกล้ฝั่งฝันแล้วมากขึ้นนะครับมาสร้างยังไงวะเนี่ยหันทางไหนดีอะ หันอย่างนี้เหรอหันอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวสร้างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ โอ้โหทำไมมันใหญ่โตมโหฬารเนี่ย แต่ละอันประตู A ประตู B อ่ะประตู C แล้วกัน อันนี้เป็นส่วน อุ้ย หน้าต่างโคตรเยอะอ๋ออย่าเพิ่งสร้างเยอะแล้วกันนะครับ เอา เล็กๆก่อน Cluster Center อ่ะ อะไรที่เป็นอันนี้ต้อง ทำมาก่อนครับ เฮ้ยทำไมพื้น โอ้โห พื้นมันชันนะทุกคน พื้นมันชันแล้วมันจมอ่ะ มันขยับมาหน่อยนะ โอ้โห ก็จมอยู่ดีไป ทำไมมันต้องจมด้วยเนี่ย โอ้ถ้าพื้นมันก็แบบ ไม่มีตรงไหนเรียบเลยครับ โอเคไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ดึงให้สูงเด้ดึงให้สูงครับ ถึงแม้มันจะจมแต่มันก็ยังแบบว่า หน้าต่างพ้นขึ้นมานะครับ จะได้มีอากาศหายใจ งั้นจมลงไปในดิน หันทางนี้จ่อไม่ได้เหรอ โอ้โห ต้องหันข้างต่ออย่างเดียวเลยครับ ต่อข้างแบบนี้นะ มันต่อเพื่ออะไรวะ อ่ะ ลองมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันครับ ต่อแบบเป็นระเบียงออกมาเงี้ยเหรอ อ๋อ นี่ไง ชึบ โอ้โห จุ่มลงไปใน <laughs> เป็นทางเดินที่จุ่มลงไปในหญ้า โอ้ my god เป็นทางลับใต้ดินนะครับ ของชาวม้อง ที่ผู้คนเข้าไม่ถึง ถ้าดึงสูงมันจะน่าเกลียดแล้ววะ ดึงสูงได้ไหม ไม่เห็นมีดึงเลยวะ ดึงไม่ได้ โอ้โห เซ็งเลยครับ เป็นแค่ทางเดินดึงไม่ได้ อ๋อ นี่ไงมาสู่ Tower แบบนี้ใช่ไหมเป็นทางเดินมาสู่ tower นี้ หรือเปล่า นี่ไง ต่ออย่างนี้ได้ครับแบบนี้แล้วกัน อันนี้ดึงได้ครับอันนี้ดึงได้ก็ดึง ขึ้นมาเดี๋ยวโอ้260ก้อน ฮัลโหล ผมไม่ได้สต็อกไอ้ polystone ไว้เลย นะครับสต็อกไว้น้อยมากโอ้โหนี่ผมต้องไปปรับโครงสร้างนะครับ ผม <laughs> ต้องปรับโครงสร้างให้เก็บไอ้ polystone ไว้เยอะแล้วโอ้โห รอนานเลยแบบเนี้ยโบสถ์นี้แน่มาชาติหนึ่งนะครับ EP หน้าแน่นอนน่าจะ EP นี้น่าจะไม่เสร็จแน่นอนนะครับ น่าจะได้แค่วางแปลนสร้างไปก่อนมีกางเขนด้วยครับ กางเขนใช้ทู อย่างนั้นก็ติดแบบอ๋อนี่เป็นด้านหน้าเหรอเนี่ย อ๋อเอาไว้ติดกระจกไง แต่ผมหันตูด <laughs> ผมหันตูดออกเฉยหันกันครับหันทางนี้อันนี้คือด้านหน้า ประตูหลังก็ มีได้ครับไม่เป็นไรนะเราใส่ประตูเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองให้มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เดี๋ยวก่อนนี้มาประกอบเหมือนเดิม เรียบร้อย แบบนี้ ขยับมา แล้วก็ใส่กางเขนเข้าไปนี่โอ้โหมีสวนอะไรด้วยเหรอเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ herb garden โอ้ my god นี่ไงเราจะปลูก สวนสมุนไพรที่แท้ true เอามาไว้อันนี้หรือเปล่ารักษาทหารเนี่ยหายเร็วขึ้น มันติดได้แค่ตรงนี้เหรอติดตรงอื่นได้วะ เดี๋ยวผมเอาไว้สร้างสวนแยกเดี๋ยวถ้างั้นก็ยาวเลยครับงี้ ด้านเนี้ยอันนี้ทำไว้นี่ไง อันนี้ปลูกองุ่นอ๋อ อย่างนี้นี่เองโอ้โห ยาวเลยครับอย่างนี้จะมี <laughs> น่าจะยาวอ่ะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวขอสร้างอันนี้เสร็จก่อนนะอันนี้ก็น่าจะนานนะครับเฮ้ยแต่ quest มันไม่มีเวลาจำกัดนี่หว่าแต่ผมก็สร้างไม่ได้อะผมบิ้วไว้อย่างนี้ก่อนนะโอ้ sandstone มีที่เดียวครับก็เลยผลิตช้าทำไว้ๆน้อยไม่ได้เลยลุงอาจจะต้องมีเพิ่มนะเนี่ยแบบนี้เอาไว้ใกล้กันเลยแล้วกันหนักเลยครับหลังเนี่ยขนาดใส่สวนเข้าไปให้อย่างเยอะ <laughs> ตรงนี้มีที่ว่างอยู่นี่ถ้างั้นก็หาบิวอะไรใส่เข้าไปสวนสวยแต่โอ้โหใช้หินอีกว่ะ อันนี้ก็ใช้หินโอ้โห หินใช้โคตรเยอะทุกคนลืมสต็อกหินกันนะครับงั้นจะเป็นแบบผมได้ อยากใส่น้ำพุตรงนี้ครับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะใส่อันนี้ไปก่อน ใส่แบบ ทับๆกันครับสูตรโกง อันนี้คือดอกไม้ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่แท้ true ทุ่งที่เต็มไปด้วยพุ่มดอกไม้ มีซ้อนกันจน ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีกี่พุ่ม อ่ะจัดไป ดูสิฮะ very high แล้ว <laughs> very high แล้วครับทุกคนเป็นไงล่ะ ฮ่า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 ถ้าเจอปัญหานี้นะครับ แนะนำว่าให้ลองทำแบบนี้ก่อนนะ ก็คือเพิ่มดอกไม้เข้าไปครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้ เป็นไฮแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไว้ดูนะว่าเขาจะมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็อุตส่าห์ให้ทำงานแถวนี้ ทำไมกันเนี่ย ผมเอา miner ตรงนี้ออกมาบ้างแล้วกันนะ เพราะตรงนี้มันขุดกันเต็มนะครับ ก็โหตั้ง115 เมตรเลยเหรอ บ้านอยู่ไหนเนี่ย เอมลิน โอ้ทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ มันก็ออกมาเลยแล้วกันนะครับ เอมลินออกมาทำอันนี้ ทำโซนเมษาไม่ดีนะครับ จะได้ไวๆ แล้วก็แสดงว่าพวกนี้อยู่ใกล้กันแน่เลย คือแบบว่าบางทีเขาอาจจะย้ายบ้านตอนที่เราโปรโมทอะถึงแม้ว่าผมจะโปรโมททีเดียวทั้งหลังก็เถอะ แต่เหมือนกับว่าบางคนเขาก็รีบอะครับ ช่วงเวลาที่มันอัปเกรดอยู่อะเขารีบหนีไปอยู่บ้านอื่นอะไรเงี้ยนะ เอมลินน่าจะมีความสุขขึ้นเยอะครับ ได้อยู่ใกล้บ้าน 30% เอ้ย 30 เมตรเองอุ้ย เรียบร้อยครับ we are victorious อุ้ยทำไมต้องมีคำว่า but ด้วยอะ my lord ของข้าคือแบบว่าเขาบอกว่าทหารของเราเนี่ยช่วยเขาได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าสงครามยังไม่จบนะ เขายังต้องการการช่วยเหลือต่อนะครับ โอกาสสำเร็จก็ยังเป็น extreme อยู่นะ แต่ผมกลัวว่าส่งไปแบบทำสงครามติดต่อแล้วจะตายอะดิ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ผมขอให้มันแบบอย่างน้อยเป็นระดับ soldier ก่อนนะ แล้วค่อยลองทำสงครามติดต่อกันนะครับ กลับมาก่อน เอาไว้คราวหน้านะจ๊ะ กลับมาพักก่อน โอเค เดี๋ยวดู Battle History สักนิดนึง อ้าวสงสัยยังกลับมาไม่ถึง นี่ไง เห็นไหมบาดเจ็บ3คนนะครับ เนี่ย คนที่เขาแบบ strength 2อ่ะเขายังบาดเจ็บอยู่ แล้วก็มีคนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น6คนเดียวเอง ที่เหลือก็ยังระดับเดิมนะครับ มีคนที่พลังไม่เพิ่มด้วยนะ ไม่รู้ว่าคนนี้กลับมา อ๋อ เป็น novice level 1ครับ โอเค ก็เดี๋ยวกลับมาพักก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยส่งไปเรื่อยๆ ไม่ ทำไมพวกเองมีสงครามเยอะจังเลยเนี่ย พอสร้างทหารขึ้นมาแล้วคือแบบสงครามชุกเลยครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย จะมีสงครามเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ บ่อยอะไรเกิน พวกพี่จะไม่ทำอย่างอื่นกันเลยเหรอครับ พี่จะทำแต่สงครามกันเหรอครับเนี่ย ไหนทหารผมกลับมายังเนี่ย โอ้โห ทหารยังไม่กลับมาเลยครับ กำลังกลับนะครับเนี่ยเขาบอก soldier are coming back ทหารกลับมาแล้วนะครับ ก็ได้เงินมา 390 บาท ขนมปัง 7 iron 10 นะ แล้วก็ได้หินมา 2 ได้ทูมา 13 ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเนี้ยเป็นแค่ quest ขั้นแรกเองนะ quest แบบ easy easy เลยเริ่มต้นเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราฝึกทหารไปเยอะๆแล้วเนี่ย เก่งๆแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไปทำภารกิจแบบทรหดกว่านี้ ผมว่าน่าจะโอเคนะ น่าจะแบบไอ้นี่กว่านี้นะครับ น่าจะได้ของดีกว่านี้นะครับ ได้ของมาแล้วแต่ว่าทหารผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงกลับมากันแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ทุกคนคือแบบว่าน้ำเนิ้ม service รถกระจาย ยินดีต้อนรับทหารหาญของเรา กลับสู่บ้าน แล้วดูเดินติดกัน <laughs> รวมร่างกันมา รวมร่างกันกลับบ้าน โอ้แยกกันแล้วครับ 7-8 นายอ๋อ โอ้โห เดี๋ยว แล้วยืน เนียนอ๋ออันนี้คือการอำพรางศัตรู ยืนรวมร่างครับเนียนกันว่าศัตรูจะงงนะครับว่าเอ๊ะมียามแค่คนเดียวแต่จริงๆแล้วมี2คนฮะ สุดยอดเลยว่ะโอ้โหเทคนิคใหม่ สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ เป็นทหารที่ IQ เกิน300แน่นอนนะครับ โอ้โหแล้วพอกลับมาก็คือแบบว่า มาฝึกกันต่อเลยครับทุกคนโคตรขยันขันแข็ง ดูดิเอาหงอาหารรถก็ไม่ไปกงไม่ไปกินข้าวไม่ไปทำอย่างอื่นด้วยนะ เกินไป โอเคครับก็คลิปนี้ขอลากันไปด้วยกับกลุ่มทหารหาญของเราละกันนะครับที่ออกไปทำการรบกลับมา นำทรัพยากรมาสู่บ้านเมืองในที่สุดเขาก็มีประโยชน์กับประเทศชาติสักทีนะครับ นะนี่แหละคนเราอ่ะถ้าเกิดว่ามันทำอะไรที่มันตรงตามหน้าที่มันก็จะเกิดประโยชน์แบบนี้นะครับ โอเคครับก็ นะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ โย่ เย้